เลือกกินแบบไหน ที่เหมาะกับคุณ Low-carb คีโต Low-fat Mediterranean หรืออีกหลาย ๆ แบบ เลือกแบบไหนดี มาชวนคุณเข้าฟังสัมมนาออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่คุณจะได้ค้นพบวิธีการที่เหมาะกับร่างกายคุณและสุขภาพของคุณ สัมมนาวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ เวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มเวลาไทย ผ่านโปรแกรม ซูม ในงานนี้คุณจะได้เรียนรู้ข้อดีและความแตกต่างของรูปแบบการกินแต่ละแบบ ไม่ว่าจะเป็น Low-carb Low-fat คีโต Mediterranean หรืออีกหลาย ๆ อย่าง และเข้าใจองค์ประกอบสำคัญที่แต่ละรูปแบบมีร่วมกัน และที่สำคัญก็คือจะได้วิธีเลือกการกินที่สอดคล้องกับเป้าหมายสุขภาพและไลฟ์สไตล์ของคุณ Speaker ก็คือมาเองนะคะ ประภาพรรณ พลอยแสงงาม คือในช่วงที่ผ่านมามาได้มีโอกาสไปเรียนคอร์สออนไลน์ของ Harvard Medical School เกี่ยวกับเรื่องของ Nutrition และ Lifestyle Medicine เห็นเลยว่าดีมาก แล้วก็อยากจะนำความรู้มาแชร์นะคะ แล้วพอเราเห็นหัวข้อนี้เรื่องการเลือกการกินแบบไหนที่เหมาะกับคุณ เราก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆค่ะ ให้โอกาสตัวเองมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ คุณจะได้เข้าใจเลือกการกินที่เหมาะกับคุณจริงๆ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่จำกัดจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย คน มาชวนมาร่วมสร้างสังคมสุขภาพดี ชวนปั้นผลเป็นแชมป์สุขภาพกันค่ะ ดังนั้นถ้าสนใจพิมพ์สนใจฟังเพื่อลงทะเบียนและรับรหัสซูมค่ะ แล้วเจอกันวันอังคารนะคะ